กระตูนเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นโปรดใช้โทรศัพท์คอมพิวเตอร์หรือทีวีในการรับชมอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องแซมเซนปี2023คือคิดศักราษที่มนุษย์จะต้องจดจำถึงการมาเยือนของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวไม่มีใครรู้เลยว่ามันมาดีหรือว่ามาหลายเรารู้เพียงแค่ว่ามันพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเราอีเมเตตาต่างบอ อีเมตตาตังปักอหารทุกหมวดทุกหมู่เข้าประจำตำแหน่งด้วยสถานการณ์ฉุกเฉินระดับหนึ่งย้ำนี่คือสถานการณ์ฉุกเฉินระดับหนึ่งเออเหรอเออเทสหนึ่งสองสามตัวนี้เออนี่แกเป็นใครอ่ะเออมาทำไมนี่ประเทศกูอีเมตตาตังปักอีเมตตาตังปักอีเมตตาตั้งปัก เออมันพูดอะไรเนี่ยออฟังไม่รู้เรื่องเลยผมก็ไม่ทราบออครับท่านแต่ตั้งแต่มันมาถึงมันก็พูดแต่คํานี้วนไปวนมาเป็นชั่วโมงแล้วครับท่านเออหรือว่ามันกําลังพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับพวกเรามนุษย์ทิ้งมันทิ้งเลยดีไหมครับท่านเออนี่คุณจะบ้าเลยไงฮะเออผมจะไม่ทําพลาดเหมือนครั้งก่อนแน่นอนเออไม่ว่ายังไงครั้งนี้ผมก็ต้องคุยกับนุษย์าดาวให้ได้สงครามอะ่ะไม่ใช่ทางออกเข้าใจไหมฮะเอ,อ้ยเ,เรียประชุมฝ่ายความไม่คงด่วนเลยตอนนี้ ก็จากการมาเยือนของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกคราวนี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้มาเพื่อคุกคามอะไรเรานะแต่มันมันคงอยากจะคุยอะไรกับพวกเราอ่ะเท่านั้นเหรอมั้งแต่ปัญหาก็คือเราไม่รู้จักคําว่าอีเมเตตาตังปะอะไรเนี่ยมันแปลว่าอะไรเราควรจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงดีเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมขอเสนอว่าให้พวกเรายิงถล่มมันไปเลยครับผมอก็บอกว่าไม่เอาไงน่าจะเป็นทางเลือกสุดท้ายมีใครคนอื่นเสนออีกไหมเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมว่าปัญหาี ที่มีทางออกฮะยังไงไหนคุณเซนเล่านิตอนนี้ทางแหลบของเรากําลังค้นคว้าเครื่องมือที่ใช้สื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวอยู่ครับท่านเพียงแต่ว่าถ้าอยากให้เครื่องนี้สําเร็จผมต้องเบิกเงินก้อนโตเลยเหรอแล้วจะเบิกจะเบิกเท่าไหร่แปดแสนล้านล้านบาทครับท่าน นั่นมันบ้าไปแล้วครับผมขอคัดค้านถ้าขืนใช้เงินเยอะขนาดนั้นเศรษฐกิจในประเทศเราพังเละเทะแก่นี่จะบอกว่าแกาจะให้เอาเงินที่ประเทศเรามีทั้งหมดไปใช้สร้างเครื่องสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวนั่นเนี่ยนะต่อให้ทำได้จริงแต่หลังจากนั้นประชาชนทั้งประเทศเราอดตายหมดแน่แต่มันก็ดีกว่าโดนมนุษย์ต่างดาวฆ่าตายหมดทั้งโลกดีกว่าแล้วแกจะมั่นใจได้ไงว่ามนุษย์ต่างดาวตัวนั้นมันมาเพื่อทำลายโลกมันก็เลยต้องสร้างเครื่องสื่อสารดีไง นผมพูดถึงทางออกไปแล้ววิทยาศาสตร์มันมีราคาของมันแปดแสนล้านถือว่าเป็นเงินที่ถูกมากสำหรับการช่วยโลกใบนี้ถ้าท่านไม่อนุมัติวันนี้ตอนนี้แล้วจะมาบอกรู้ยีทีหลังไม่ได้นะครับจบการอภิปรายท่านครับอย่าไปฟังคำพูดของไอเวนมันครับมันหลน่นหุบปากเอา คุณรู้ไหมคุณแต้มหลายปีที่ผมดำรงตําแหน่งนี้ผมถูกเหล่าประชาชนที่ผมรักดาทอต่า,ตา,นานานาว่าไอโง่อย่างนั้นไอควายอย่างงี้มารับครั้งไม่ถ้่วแล้วแต่ผมก็ยอมเพราะผมดีใจที่ผมได้กลายเป็นคอนเทนต์ให้ผู้คนได้บันเทิงกันนะออแล้วจะเป็นอะไรไปถ้าคราวนี้ผมจะเป็นคนโง่ที่จ่ายเงินจนหมดประเทศเพื่อช่วยโลกใบนี้ผมจะยอมเป็นผู้นําโง่ๆที่ปิดตอหลังเพาะแล้วทําให้คนบนโลกนี้ยังมีชีวิตหายใจกันอยู่ท่านผมขออนุมัติเงินทั้งหมดแปด้านล้าน ให้สร้างโครงการมือนะเออก็นั่นแหละแต่ไปหาคำตอบด้วยว่าไอ้อเมเตตาตังเป๋อแปลว่าอะไรกันแน่เดี๋ยวจัดให้ครับท่านหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวขอข้าวกินหน่อยหิวข้าวขอข้าวหน่อยไม่มีตังแล้ว ขอโทษน,นะแต่การเสียสละของประชาชนอย่างนายนะจะไม่เสียเปล่าแน่ถามกูยังว่าอยากเสียสละหรือเปล่าอิเมเตตตั้งปะเออิเมเตตตั้งเออวันนี้เราสินะวันที่มนุษย์จะได้รู้ถึงคําตอบว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ไอมุดตาตานี้มันพยายามจะพูดอะไรของมันครับท่านนี่ท่านพูดกับผมปะเนี่ยเออว่าแต่ด็อกเตอร์เซนมาถึงเมืองเนี่ยท่านเรียกผมผมก็ม,มา และก็ามาพร้อมกับเครื่องสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวด้วยโอ้นั่นแต่น้าแปลแสนล้านที่กูจ่ายไปเฮ้ดีมากนี่ไปแปลซะว่าไอมนุษย์ต่างดาวนั่นมันแทบ่อะไรของมันอยู่ <c oughs> ถึงท่านไม่บอกผมก็จะทาอยู่แล้วเมเตตตั้งปออีเมเตตาตัก็ะทอยู่แล สวัสดีชาวโลกข้ามีเรื่องให้ช่วยตตาัเข่าพันข้าแขนสัน้นขันหลังชะมัดเก้าหลังให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบแล้วเหรอดูเหมือนเขาแค่ขันหลังนะท่านเอาไงดีครับเฮยืลางนั้นหมดทขาะโดมันจ้าขี้มานขี้มัเลยข้ามันตา,ายเลยข,ข้ามายิง ท่านจะทําแบบนี้ทาไมอ่ะกูะไม่ได้เสียตั้งไปเป็นสแสนละล้านเพื่อมาฟังคําพูดอไอ้โง่ๆแบบนี้นะ,ะปัญหาเล็กๆอย่างคันหลังยังต้องให้ช่วยมันก็ไม่สมควรจะมีชีวิตต่อไปแล้วเว้ยไม่ดีท่านปัญหาขั้นหลังอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ของเขาก็ได้แนตะ่ท่านเขาขอให้เกาหลังท่านก็แค่เดินไปเกาหลังให้เขาปัญหาก็จบไม่เห็นจะต้องยิงถล่มฐานกระสุนที่ใช้ภาษีประชาชนซื้อบาเลยียดีครับ ไม่แน่ว่าถ้าท่านไปเกาหลังให้เขามนุษย์ต่างดาวตัวนี้อาจจะตอบแทนบุญคุณท่านก็ได้นะเออว่ากคนยวหวังว่ามันจะยังไม่ตายนะสเดเหืมก็เหือมฮิฮิฮิเฮปเจโกมันมันพูดว่าอะไรเนี่ยฮะถ้าช่วยเกาหลังก็ว่าจะให้วิทยาการสร้างความเจริญแก่ชาวโลกแต่ชาวโลกคือศัตรูสินะตายซะเออระโท กดสนับสนุนช่องแต้มเซนทีถ้าอยากให้ช่องเราทำการ์ตูนได้นานๆมึงทำไรอ่ะจะด่ามาให้คนดูสงสารเหรอเฮ้ยเป็นคนทำการ์ตูนมันก็ต้องกินข้าวนะเว้ยไม่มีตังจะทำการ์ตูนไหวได้ไงเลยมาขอให้คนดูช่วยนับหนุนเนี่ย <c oughs> มึงดูสภาพมึงกดไอ,อแว่นเมื่อก่อนกล้ามแน่นแต่ตอนนี้มึงกลายเป็นคนทำการ์ตูนไส้แห้งไปแล้ว <c oughs> อ,อว่ะ เพราะฉะนั้นคนดูครับถ้าชอบกร์ตุนของพวกเราแต้มเซ็นจริงๆสามารถกดสนับถนุนแต้มเซ็นรายเดือนใน YouTube ช่วยค่าข้าวพวกเราได้จะให้ค่ากะเพรา35บาทหรือค่าเกาเหล่าเนื้อ80บาทหรือจะเลี้ยง KFC ชุดใหญ่200บาทหรือถ้าเป็นสายเปก็สามารถเลี้ยงออมากระเซ่พวกเราเดือนละพันได้ด้วยนะอยากทำกระตุนให้ดูไปนานมากเลยครับช่วยค่าข้าวพวกเราเดือนละ35บาทด้วยครับอยากได้กล้ามขืนจัง อ่ะถ้าดราม่าแล้วไม่อยากกดก็เอาหมามาล่อแม่งเลย <c oughs> นี่ครับการสนับสนุนพวกเราแต้มเซนนอกจากจะช่วยพวกเราแล้วยังสามารถช่วยน้องหมาของผมเองได้ด้วยนะเนี่ยทำการะตุนหาข้าวให้หมากินเงี้ยแล้วมาช่วยทำมาหากินแบบจุ๋มเหม่งหน่อย <c oughs> พูดให้คนกดสนับสนุนแต้มเซน,นหน่อยดิเร็วพูดอีเมเตตาตังปะอีเมเตตาตังปะอีเมเตตาตังปะ Oh, oh. Problems, oh problems, oh problems! I solve 'em. I run through the money. depression will be calling. Left on my blessings. I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage. I'm going through something. That's why I ain't calling. Throwing progression. It's all that I wanted. A full in affection. I summon and dub it.